อ๋อ อร่อย ลูกแพรก็หวานหวาน อยู่ไกลแค่ไหน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมาม่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตก อยู่บ้าน หิว ในตู้เย็นมีของเต็มนี่พี่น้อง ขาดบ่ได้เด้อ คือมาม่าเนี่ย โอ้ เพีย ของแซ่บเลยล่ะครับพี่น้อง มาละ ติดครัวไว้ มาใกล้ๆ ฮ้อน ว้าว นี่รสต้มยำ แซ่บอีหลี อ๋อ คือขึ้นสวรรค์ <laughs> พกมาเอามานำสองแพ็ค คือที่สุด มื้อนี้ฝนตก 90% ครับ เวลาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยจะไปขึ้นภูเขากัน อาจจะช่วงนี้ก็เที่ยวในรอบซูริกกัน ไปเบิ่งหิมะกัน ช่วงนี้กินมาม่ารองท้องไว้ก่อน แซ่บ อุ้ย ฮ้อนๆ อยากตาใหญ่ๆ คือเพิ่นเนาะ อันนี้ตาน้อยๆ หนึ่ง อ๋อ มีครัวบ่ต้องย้านครับพี่น้อง คือแซ่บที่สุด คือดีที่สุดพี่น้อง มาบาบ้านเฮานี่ล่ะ ดีที่สุด โอ้ ไข่ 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 ไข่ไก่ทางนี้เพิ่นมีเปลือกสีขาวกับเปลือกสีเหลืองคือบ้านเฮาน่ะ ตอนแรกคิดว่าไข่เป็ด เอาไปมาไข่ไก่ อร่อย อันนี้ What the name ฮะ อันนี้ลูกพีชบ่ฮะ ลูกพีชบ่ อันนี้นะ ชื่อหยัง ลูกพีช อันนี้บ่รู้ว่าลูกอีหยัง
แพร่บ่
ลูกแพร่บ่ เออ แพร่บ่ แพร่กับอีหยังเนี่ย นี่ล่ะ แซ่บหลาย ดูดีหาคนตื่น เอา แซ่บเสย อันนี้ล้างแล้วครับ เอาไว้ข้างนอก อากาศมันหนาว มื้อนี้ 12 องศา ฝนตก อีหลีครับ ไปไสมาไส คันไปต่างประเทศนะครับเนาะ หรืออยู่บ้านเฮาน่ะ พกติดตัวไว้ <laughs> บ่เสียหลาย อยู่ท้องอิ่มพร้อม อันนี้ก็แซ่บๆ กรอบ อร่อย ลูกแพรก็หวานๆ ชื่นใจ เอาเม็ดไปเพาะบ้านเฮาคือสิบ่ขึ้นเนาะ เพราะมันอากาศหนาว แซ่บเด้อพี่น้อง อยู่บ้านบ่ใครแตะ มันเป็นตาแซ่บ ลูกเนี่ยทำเนี่ย เนี่ย เพราะว่ากินทั้งเปลือกเลยครับ กรอบ หวาน แซ่บกว่าบ้านเฮา จุยซี่มาก สุดยอดเด้อ สำหรับคนไปเที่ยวทางไกลก็นี่แหละครับพี่น้อง พกติดตัวไว้ แซ่บตัวละ หวาน กรอบ หอม ซื้อฝากเอื้อยน้องอยู่เมืองไทยอยู่ครับ เนี่ย บ้านเฮาก็มี แต่ว่าอยู่นี่มันแซ่บกว่ากัน สุดยอดเลย น้ำตัวนี้ก็กินได้เลยครับ เปิดกินได้เลยในก๊อกเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เป็นน้ำแร่อย่างดี นี่ครับ น้ำแร่อย่างดี อันนี้จากภูเขา รสชาติมันสินัวๆ แซ่บๆ กินแบบแซ่บกว่าน้ำแร่บ้านเฮาเลยล่ะ อ่ะ มื้อนี้ก็มากินมาม่าครับ เมนูที่ขาดบ่ได้ ถ้ามาต่างประเทศ เอาติดตัวมาก็ดีที่สุดครับพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย